สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านนาปงบ่ครับ เขาเอิ้นนาปงหรือนาปง
นาปง ปงขามครับ
นาปง ปงขาม
ครับ
ปงงอกนี่เนาะ นี่ครับ อ้ายชายเพิ่นมานั่งให้กำลังใจครับ ว่างหันเครื่องปั่นไฟสตาร์ทบ่ติด เครื่องปั่นไฟคนเมียสวยครับ สตาร์ทบ่ติดว่างหันครับ สาเหตุก็คือตัวดึงดับนะครับ บ่ทำงาน โซลีนอยด์ มันบ่เตะครับ มันบ่เตะ เอา สตาร์ทติดแล้วพี่น้อง กำลังสิเปิดเครื่องครับ เวลาเหลืออีกหลาย 3 ทุ่มครับ
3 บ่
3 หรือ 2 ทุ่ม โอ้ นี่ครับ ไปหยัง ซื้อใส่คราวเดียว ซื้อใส่ก็ได้ครับ ซื้ออุบลก็มี วัตลู วัตลู
มันจะมีหลักฐานอยู่เนาะ
แต่ถอดตัวนี้ไปเลย แม่นครับ ถอดตัวนี้ไปเลย นี่ ถอดออก สร้างไหนเฮ็ดก็ได้ครับ บ่ใช่ปัญหา ของผมยังเอาอันนั้นตัว ไอ้ไม้แขวนผ้าตัวดึงเอา
เพราะมันเวลาเอาโกดเข้าไปมันบ่ตก มันบ่ตกนะ มันตายเลย
แม่น ตัวนี้ครับ มันบ่ยันก้นปั๊มไง ก้นปั๊มมันบ่ยัน
มันบ่เปิด
แม่นครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับพ่อ มาฮอดโดนแล้วครับ
ฮอดโดนแล้วครับ
โอ้
แม่
ครับ เลิกจักทุ่มครับมื้อนี้
ตีไหน ตี 1 บ่
สวัสดีครับ บ่มาจั่งใด หมอลำน้ำหวานลำบ่มาก็ถือว่าพลาดแล้วเนาะ
แม่มาอยู่ นึกว่าอ้ายสิบ่มา
นี่ครับ เห็นตั้งแต่น้อยๆ จนว่าใหญ่เป็นสาว จนว่าเอาผัวล่ะ
บ่ทันเอาผัวอยู่
ครับ เห็นแต่น้อยเท่าใหญ่
เห็นไปได้หน่อยไปเรียนเลยอยู่งานอ้ายจำได้อยู่
เห็นตั้งแต่หัวบ่แข้ง แดนเซอร์เฮาบ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้ จักคน
หกคน
โอ้ หกคน สวัสดีครับ คือหน้าบูดแท้ ผิดกันกับผู้บ่าวบ่
บ่ค่ะ
บ่แม่นผิดกันกับผู้บ่าว
บ่มีผัวจ้ะ
อีหลีนั่นบ่
กำลังเปลี่ยนชุด
ให้เบิ่งนำแหน่ เปลี่ยนชุด
ว้าย บ่ทันเปลี่ยนดอก
ผมบ่อายดอก
ดีค่ะ
สวัสดีครับผมมิตรภูมิงามครับแดนเซอร์ บรรยากาศหลังเวทีครับผู้ชายผู้ใด ครับ ผู้ชายยังไม่มา เมียมาบ่ครับนี่
แม่บ่มาเลยแม่ไปขายของ
ขายของอยู่ตลาดใดครับ
สันติสุขมันลุกเลย
สันติสุข
มันมาดูกันนะ
หม่องเขาเปิดไหมเห็นบ่ครับ โอ้เปิดโดนแล้วได้เนาะหม่องนี่ครับ
ทางมาตรการบ้านเฮาแหละ
ครับ
มาอยู่หันตั้งแต่โควิด
เซาซีว่างบ่นี่เซาซี
ว่างไงไปแล้วเนี่ยหาเครื่องก็ว่าง
แม่นบ่
ลงงานเลย
เดี๋ยวเบิ่งผลงานมื้อนี้ก่อน ประทับใจยังสิจ้าง ดนตรีทีมไหนครับ
ปฏิภาณ
ฮะ
ปฏิภาณค่ะ ถ้าจะเอาเปลี่ยน
ผมว่าสิมาแต่มื้อคืนครับโอ้ จักสิมาอยู่จั่งใดจั่งสิฮอดแลงผมว่า ก็เลยเมือเดะเมื่อคืนเมือ
หางเครื่องไปเต้นวัดบ้าน มันเวทีอาจารย์สมบัติเว้ย
บ้านใดครับ
มาได้หนึ่งวัน
บ่มื้อคืน
คนเมืองหน่อย
ฮะ
มันพ่นเมืองหน่อยมืออื่น
เออมื้ออื่นเครื่องอ้าย
หาเครื่องนู้นไปเต็ด
บ่ พลเมืองน้อยครับ
ไปด้วยกัน
ครับบัดแรกว่าสิลงเวทีเจ็ดขาก็เลย โอ้ได้ยินข่าวว่าหางเครื่องน้ำหวานสิไปเต้นลงเก้าขาเลย
ถ้ารีบก็ตัด
อ่ะกำลังซาวเช็คครับมื้อนี้ ไปเบิ่งเพิ่นซาวกัน สวัสดีครับอาจารย์ โอ้ปฏิภาณมิวสิก
บามิวสิกครับ
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับอาจารย์มือกลอง เอาตีมันม่วนครับตีมันม่วนสวัสดีครับอาจารย์มือกีตาร์มือแซกมือทำเป็ดไปใส่มือทำโบนไปใส่มือทำโบน บ่ โอ้พัดลม
หางเครื่องหกคนก็ยวกสองคน
พัดลมคือเอาหลายแท้ สองตัว
เป็นหกไปแล้วที่ล่ะ บรินักยังไม่จับฟอกชื่อหรอบ่ ตัวนี้น่านั่นหัวมันนักหัว
หนักบ่ โอ้จานเบียดคืองามแท้
ค่ะ
ยี่ห้อหยังครับนี่ สควอยเออร์โอ้ โอ้กีตาร์สควอยเออร์มันก็สีนี่เดียวกันเนาะ มันเป็นรุ่น limited เลยแม่นบ่ครับ
ไปเออน้องเป็นเด้อ
มันสควอยเออร์มันสีนี่เลยเนาะ เขาเฮ็ดมาให้ตรงรุ่นเลยเนาะ ของเราสควอยหยังนี่
เป็นเด้อครับ
โอ้
เป็นเด้อเม็กซิโก
เม็กซิโกเลยบ่ครับโอ้
แม่นอยู่บ่เนาะเจ็บแมนวะเม็กซิโกเม็กซิโก
เม็กซิโกตัวนี้ประมาณจักบาทครับอาจารย์
30,000หรือ20,000กว่า
30,000กว่าเนาะครับ
ประมาณ
เบียดเฮาจักบาทอาจารย์
หมื่นกว่าบาทซื้อตั้งแต่4-5 ปีที่แล้ว
ตั้งแต่มันถูก
แม่น
ซุมื้อนี้มันแพงเนาะครับ
ถูกลง
แพงบ่ซุมื้อ โอ้ครับ
สภาพมัน
แม่นบ่ครับ
ใช้งานมาโดน
ไล่เบิดแล้วบ่ครับนี่ ไปเซาแม่เหรอทากูเฮ็ดหยัง
การเอาดิ
กำลังเซาครับ วันนี้ที่บ้านนาหน้าปง ครับอำเภอดอนตาล หลายๆคนมาดอนตาลมุกดาหารอ้าดคือไกลแท้เพื่อนเพิ่นว่า บ่ได้แท้มันอยู่นี่ติล่ะ โอ้ดังม่วนเลยครับอาจารย์ โอ้ สุดยอดเลยครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วกันครับพี่น้อง